พี่มอสถึงดีเนี่ย
สามหัวเลยเหรอมึงอ่ะ
เฮ้ยมันนั่น
เออนั่นอ่ะ
มันนั่น
เออ
ต้องหมดเลย
หมื่น
วีวันใช่ไหม
ออกตั้งหมื่นเก้า
และใครที่กำลังมองหาเพจเติมเกมคุณภาพสำหรับเกม ArenaBreakout ใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี เท่านั้น รับรองความคุ้มค่าถูกกว่าเติมเองแน่นอน ลดสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียว และยังให้บริการเติมเกมมือถืออื่นๆอีกมากมาย สามารถติดต่อได้ที่เพจ Facebook Apple Mint รับเติมเกม ไลน์ at Apple Mint หรือคลิกลิงก์ใต้ description ได้
ยินดีต้อนรับเข้าสู่การฟาร์มอันแสนเร่าร้อนในพื้นที่ไร่กันอีกตามเคยนะครับ วันนี้ผมพร้อมแล้วและคนดูแหละครับข้าวปลาพร้อมอีกอย่างถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยก็ไปรับชมกันเลยดีกว่า
มันมันจะโผล่นี้มันจะโผล่นี้มันจะโผล่นี้
จะพูดไหน
บันไดบันไดนี่ เนี่ยเนี่ยโผล่แล้วโผล่แล้ววัดวัด
ไม่กูไม่เห็นเออ
ตายไหม
ไม่ตาย เออยัดแม่มาดิวะ
ไม่ตายอีกมด
เอาดิ
มันหนี
ถ้ามึงหนีอะ
เออไม่ตายไม่ตาย
มีคอน
มันหวั่นแล้วมันหวั่นแล้วไอ้นี่มือสั่น มันบอกไอ้นี่มีนาย sniper มีนาย ตันให้ตันให้
คือ ผมไม่ได้ผมไม่ได้ผมนั่น
โดนมันมันมันเจ็บแล้ว มันเจ็บแล้ว แบบ
เอาแล้วมึงเอาแล้วมึง งานหยาบแล้ว
เออเจ็บ
งานหยาบแล้วมึง
เจ็บ
งานหยาบแล้วมึง
เดี๋ยวตัวหนึ่งเดี๋ยวตัวหนึ่ง
มอสไม่ได้มาเล่นๆไหนตรงไหน
ลงมุมเลยตรงมุมนั่นแหละ หน้าแกอะ
มุมไหนวะ มุมไหนวะ
มีป่ะตรงนี้
มุมมุมไหนวะคิมวิ่งมาหรือเปล่า
เอามันไปไหนวะ
แล้วตัวไหนตัวสไนที่ยิงกับกูวะไอ้นี่มันฟอร์นี่สองตัวเลย
เอาเหรอ
มึงสไนหายไปไหนวะคิม
เอาหายแม่ม
หยัดแม่มึงอยู่ไหนไอ้บาลวก ดวลสไนกับกูแล้วหายไปไหนวะ เฮ้ย กินตูตูละ
แม่ผมไม่ได้กินศัตรูครับสงสัยไม่ได้อยู่แถวนี้ฮะเอาเป็นว่าเราเก็บของเพื่อนเขาก่อนแล้วกันฮะส่วนเดี๋ยวในตัวนั้นเนี่ยถ้าเขาเปิดผมมาเนี่ยเดี๋ยวผมสวนเองฮะคนดูไว้ใจผม
เออ
ใครใครกัน
ตรงไหนวะวัดวัดตรงไหนวัด เห็นแม่ม จะรวยก็ไม่รวยตรงไหนอะ
แม่งสาราข้างบนอะ
ตาเมื่อกี้ผมแค่วอร์มครับตานี้แหละผมเอาจริงละ
อะไรวะ กูควรไปแดกข้าวจริงว่ะอะไรอะคุณดูเกณฑ์ผมยิงใช่ปะ เกณฑ์ผมยิงใช่ปะ
หมดอย่างเนี่ย
อะไรอะกูยิงอะไรของกูอะ
รอบก่อนไม่นับครับรอบนี้เอาใหม่ฮะจริงๆละไปไปฟาร์มกันคนดู
โอ้ย บอท
ตายหนึ่ง ใช่ไหม บอลหรืออะไรวะที่ผมยิงไปทำไมหมวกน้ำเต้าวะเอ้ยไม่ใช่หมวกไอ เมลอน
คนเดียวไม่ใช่บอท ชั้นสองว่าเกมแบบ
อืม
บอสอะบอส
มาตาย
ตัว ต้นเปล่า
ตายปะวะ ตายตาย ตายปะวะ ตายมั้ง เอาไม่ตายอ่ะ
ข้างบนก็มีนะ
เอาไม่ตายจริงด้วย
โอ้โห
มาลงไร่แล้วหรอ
ใช่ครับลงได้แล้วครับอะไรโอ้โหอะไรวะ
ข้างบนนะ
ตาย
อีกตัว
ตาย ใจโรช้าแม่งเล่นยากหายเลย
อุ้ย
อะไรนะ
นี่มึงปาแม่นยังไง
เฮ้ยคิมข้างๆมี
ข้างไหน
สองตัวหนึ่ง ไอ้ตรงทางขึ้นอ่ะ
โอเค
ตามอสอายุเท่าไรครับ
สิบแปดครับ ตัวนี้อะไรเจาะขา เอ็มหนึ่งหนึ่งศูนย์
ใช้หูฟัง HyperX ครับ คนคนข้างหน้า
สามแปดนี่มือสามเปล่าวะ
รอบนี้เนี่ยไม่ค่อยได้อะไรเป็นชิ้นเป็นอันครับแต่ได้ตังค์มาพอดีเลยก็เลยออก หกพัน ดีกว่าฮะจะได้ไม่ต้องวิ่งไกล
เฮ้ย
นั่น
เจ็ดแม่มาแล้วอีเหี้ยเอ้ย
เย็ดแม่ม
ระเบิดมาก่อนแน่เลยวะเดี๋ยวอะ เฮ้ยแม่ยิงมาแล้ว
มามา
อะไรคิม
แข่งใจ
เก้าแปดเจ็ดหก
เร็วเร็วดี
เจ็ดแปด
ห้าสี่สามไอ้ยะมันมาแล้ว
สาม สองไม่ตันไม่ตันมันไม่ตันหรอกมันไม่ตันหรอกเย็ดเป็ดเต็มเลย
มาแล้วเว้ย
ไหนดูดิเซตมันดีปะวะ
แม่เราแวะมาฟาร์มคลังแสงกันบ้างดีกว่าครับเผื่อคนดูเนี่ยคิดถึงกัน
คนคน
มันหายไปไหนวะ
เอาไปก่อนนะมา
เอ้า ฮะ
นั่งอยู่ซอกนี่เหรอ
เออกูกูเดินผ่านไปแล้ว
ไอ้ทีมเดินผ่านไปเฮ้ยเห็นมาเห็นมา เหี้ย
ไอ้ตูนกูเกือบตายแล้วเหี้ย ลาก่อน
โอ้เด้งหมดเลย
หลบหลบหลบ มานี่มาแบบมานี่
โอ้พ่อมึงเถอะโอ้
เดินอะไรอ่ะ
แม่งเอเลี่ยนโล่เอเลี่ยนโล่ทุกตัวกูยิงไม่เข้า
ตาย มีอีกครับ
เจ็บตัวนึงละ
เพื่อนแม่งอยู่ไหนวะ
ตรงหัวผม
เพื่อนมันคือตรงไหนวะไอ้ตุน
น่ะอาร์เคมันได้ได้ไง
เอ้าคนในเฮียแล้วมันไม่โหลดวะ ไหนไหนหรือเปล่าวะหน้ายื่นยื่น
ไงแรงจัง
อะไรวะ แม่งเอ้ย เฮ้ยเอ้าไอ้ตุน
อันเนี้ยอาเคียจากไหนเนี่ย
ไอเอเลี่ยนนะไอเอเลี่ยน
ตายเอเลี่ยนตาย
เออ
สวย
ก็ไอผมโผล่ไปเป็นเอเลี่ยนสองตัว
แล้วจริงแค่แหละ
เฮดโฟเฮียที่ไม่เข้าเลย
มอสยิงเหรอ
พี่หญิงพี่นึกว่าบอทมันไม่โหลดอ่ะ ดีนะมันยิงพี่ไม่เข้าหูอ่ะ
อย่างโอ้โหศพเลย
อ๋อเดี๋ยวดีเสียงสับสวิตเป็นไงล่ะสับสวิต แตก
อุ้ยกูยิงอวกาศตายอู้ใจใหญ่อะ โลแตก
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย คน
ตาย ได้ใครวะน่ะไอ้ตุนได้มึงวะน่ะ
น่าจะได้ผม เอาอากาศมาก่อนเลยอย่างแรก
ผมยิงตัวนี้แหละตัวที่สมอสยิงตายมันเด้งขาวกุ๊
โอ้ก่อแม่งยังเต็มอยู่เลย
นั่น อาร์ พี เค ปืนนิ่งๆราคาถูกๆ อาร์ พี เค ฮะ ถูกสุดตอนนี้
เปิดเซฟแต่ละทีนี่แทบไร้หวังครับ เกลือเหลือเกิน แต่ยังดีฮะที่เรามีศพบอสยังพอเยียวยาจิตใจเราได้หน่อยหนึ่ง
มอสถึงกับงงอ่ะ
ที่ยิงเม็ดเดียวตาย
ของผมไอโฟนสิบเอ็ดแต่เป็นคนเก้าสิบเกมค้างมาก
แหม ไม่ล็อกเลย
ของผม iPhone สิบเอ็ด โอ้ไล่ไปแล้วคลังแสงไปแล้วเราต่อกันที่ทีวีฮะแต่ของที่เราจะใช้เนี่ยไม่ใช่ปืนนะแต่มันคือระเบิด ไอ้ตัวไอ้ตัวหน้าเต็มเลยตุน มึงมาช่วยกูดิไอ้ตุน
เย้กลับไปเว้ย
กำลังไปกำลังไป จูนจูนเราไปด้วยจูน
เอาไว้มาเต้นเอาไว้ เอาไว้เอาไว้มาเต้นเอาไว้
โอ้ยเขียนปิวโอ้ย
จูน
อะไรอ่ะ
จูนระเบิดไปได้
ตะคลิปนี่หว่าปลาแต่กู
คนเน็ตดี ไม่ใช่ปลา
เออ ไปกินมาฟ้า
ไม่พี่แบงค์อะพอบล็อกผม
เฮ้ยมาเต้น
เออนั่นอ่ะ
มาเต้น
เออ เหี้ยอยู่ข้างหน้าอีกตุน
ถอยบัง
พี่แบงค์กดบล็อกพี่พี่
มาเว้ยมาเว้ย มาเต้นด้วยมาเต้นด้วย
เออเย็ดแม่
แม่ตายมึงเออ
เหี้ย
ตายเหี้ยปิวเลย ไหนอีก เมื่อกี้มันมันมีเยอะกว่านี้ดิกิ๊บ
ข้างหลัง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  นี่นี่มานี่ตามมาตามมา
แม่งเอ้ยแม่งปลาสโมกตุยสโมกยิงตุยเต็มเลย
ไปเช็คไงไปเช็คไง ไอ้มีไอ้ไอ้ไอ้จะใหญ่มาเต้น ไอ้ เอามันมาเต้น ลบกันลบกัน
เฮ้ยมันตายแล้วพอแล้ว
เอาเหี้ยไปแล้ว
โอ้มึงใจย้ำนะพี่โอ้ยตายตายแล้วตายแล้วตายแล้วไอ้เหี้ยเซ็ตเบลเลอร์เลย
เอาละ กูโดนบล็อกไอ้เหี้ยบล็อกกูบล็อกกู
เน็ตหมดวะ เน็ตหมดวะเฮ้ยใครกดวะ
เก่งขนาดนี้อยากมีลูกอีกคนไหมคะ
โอเค
พี่พี่แบ๊กเขาบล็อกผมเว้ยตะมอส
ผม ผม ผมไม่ได้เก่งแค่นี้นะพี่ พี่ปิกาบู มอสท้ายพายุอ่ะ
แย่
มอสท้ายพายุอ่ะพี่
ตาหน้าฝาแดง ได้
ไม่อยากไม่อยากได้จะ
อุ้ยตบดูดิดูนอนดิ
นั่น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 ขวาขวาใช่ปะ
ดูนอน
เล่น เล่นแบบพิเศษ
นี่ไงนี่นี่ขวาขวาขวา
เจอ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 นับตูเจอ
โอ๊ย
โอ้ยเหี้ยต้น
เออน็อกน็อกน็อก เออ สวยแต่กระเด้งเลยอ่ะ
แจ้งตะโกนอะไรวะ
มึงโดนกูทุกอย่างเลยที่มึงปาน่ะ เจ็ดแม่
แล้วจะฟังทำไมล่ะ
ห้าลูกโดนกูห้าลูกอ่ะ เฮ้ย
อุ้ยเฮ้ย ไหน มาได้ไหน
<laughs>
อุ้ย
โอ้โห
โอ้ยเหี้ย
โอ้ยเหี้ย
สร้างสร้างอารยธรรมบานเลยอ่ะ โหมดูดิ
อุ้ยคอด้วย
เฮ้ย เอ้า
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 โอ้ย
แม่ในที่สุดก็ออกโฉมใหม่มาสักทีนะครับกับถุงนิ้วเป็ดส้มที่ผมใช้อยู่ในปัจจุบันนะฮะอันเก่าเนี่ยใช้จนเฮี้ยนหมดแล้วครับ ได้เวลามารีวิวของใหม่ส่วนคุณภาพอื่นๆเนี่ยแน่นอนครับยังรักษามาตรฐานไว้ได้อย่างดีเลยเรื่องสัมผัสทัชสกรีนเนี่ยไม่ต้องห่วงครับกดเป็นติดกดเป็นติดถ้าวันไหนไม่ติดก็เอาไปปาทิ้งได้เลยครับรอเล่นนะฮะหนึ่งกล่องเนี่ยเพียงเก้าสิบเก้าบาทครับกดจิ้มที่ตะกร้าได้เลยสายเกมเมอร์เนี่ยไม่ควรพลาดครับอะไรที่ผมใช้เนี่ยแสดงว่าดีฮะถ้ามันไม่ดีเนี่ยแสดงว่าสปอนเซอร์ยังไม่เข้าหยอกๆฮะอันนี้ดีจริง
แม่ชักจะติดใจทีวีซะแล้วสิ งั้นขออีกสักตาแล้วกันนะฮะ รอบนี้ขอใช้ปืนแทนละกันนะครับ
โอ้ย
เอ้าเอ้ามันอยู่มุมขวาอีกโอ้โหมันจะอยู่ยิ่งกว่านั้นอีกเหรอวะ
เฮ้ยมุมขวาเหี้ยอะไรวะ
นั่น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 
เหี้ยกูจะตาย
โอ้ ผมไม่เคยมุดไงไอ้ท่อเนี่ย
กี้มันลงมาด้านล่างแล้วเหรอ
นี่โดดละ เดี๋ยว บนหัว สงสัยน่ากลัว รออะไรอ่ะ
ตายอ่ะ คนนี่วะ
ตัว
ตายปะวะ
แดง
ตาย
เชดอย่างตึงนะอันเนี้ย เชดสวน วันนี้ครับเกี่ยวซ้ายเยี่ยวที่ปาเลยเออปัดสวน สุดหมดครับอะไรเงี้ยอาจารย์พระเจ้า
เอาเหี้ยลูกระเบิดระเบิดระเบิดไอ้เหี้ยเอ้ย
มาพี่กูตั้งหลักเลยแล้วโดด โดดลงของตัว โดดลงของตัว ใส่ตุนพาก่อนไหม หนึ่ง เด็กหนึ่งครับจังหวะนี้ ไปพยาบาลเลย
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย
ดิ หัวแตก
เดินหาทั่วแมปน่าจะไม่มีใครแล้วครับผมไปแลกเก็บของที่เรายิงไว้เนี่ยบอกได้เลยครับว่าอ้วนตับแต่เซฟตานี้เนี่ยเราไม่ได้เปิดเลยฮะเพราะว่าผมไม่มีกุญแจนะครับไม่ได้เล่นทีวีก็เลยได้แต่ของที่ยิงครับไปฮะออกดีกว่า
เสียดายกระสุนมาก ออกร้านโอ้
เล่นทีวีเดี๋ยวมันจะรวยเกินไปครับกลับมาปวดหัวที่แมปพื้นที่ไร่ดีกว่าฮะ
ใช่
มาสิ
อย่าแพ้มึงมา เอาแตก
ไอ้มีอีกนะเมื่อกี้ผมได้ยินเสียง
ระวังนะ
ตายหนึ่ง
เดี๋ยว
สองตัวเหรอวะ
บอทบอท
ข้างบนข้างบนเว้ย
มีบอทตัวนึง
ข้างบนข้างบนเว้ย
เฮ้ยอาร์พีเค เก็บก่อน ตายปะ
ตาย
ตีแรกอีกแล้วไอ้ยา ทีศูนย์สามเก็บเฮ้ยอะไร
อุ้ย อย่าบอดตาตาตาใส่ตกใจหมด
เฮ้ย
เฮ้ย
เอ้า
มาวะ
อยู่ขวานะเว้ยอยู่ขวานั่นน่ะอยู่อยู่ลงกันน้ำนะนี่ไง
มาเลย
ว่าแล้วเหี้ยของ
โอ้ไม่ตาย
เจอต่อ
พี่คิมตายเหรอ
โคตรเจ็บเลยแบบเม็ดเดียวตายอ่ะไอ้ตัวนั้นอ่ะ
เฮ้ย
ตายตายตาย
สวย ไหนนะ
เออ
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
สวยตายสองไอ้ตัวตัวนึง มึงไม่เจ็บมึงไม่เจ็บ
ไหนนะ
ไอ้ตูนกู
มึงไม่เจ็บ
อีกอะ
โอ้ยพี่มอสจะตาย
โอ้เอ้าตายปะน่ะ
มันตายเลยว่ะตายป่ะพี่มอสเจ็บมากเลยตายหัว
เข้าหน้าปะ
ไม่ตายหนึ่ง
สวยสวยชุบหน่อย
สวย
ไม่แล้วมึงตายไหม
ตายเลยมันตายมั้งวะ
น่าจะตายน่าจะเบิ้ลหัวปะ
เออน่าจะตายเบิ้ลหัว
ตายตายเอ้ย
ยิงกูยิงกู มึง
พี่
มึงโดนตัวนี้ยิงใช่ปะยิงโดนตัวหลังยิงใช่ปะ
เฮ้ยบอดยิงแล้วเอ้ยตายแล้วหมดแล้ว
มึงยิงไปสามใช่ปะ
มีของดีให้ตาเฉินทักมาหาผมก็ได้
ฆ่าหัวทุกตัวเลยพี่มอสถึงดีอ่ะ
สามหัวเลยเหรอมึงเอาอะ
เออ
เวอร์จัด
แต่แต่เทปได้ไม่รู้
อ๋อเหยียดปลอม
ไม่ได้สักหัวเลย
ลาว
จะรวยแล้วโดนไดดักทางออก
จะ
กูยิงแม่งโคตรเจ็บอ่ะตัวนึงอ่ะเอ็ม
เดินไหนดักเอ้า
เค อ่ะ
พี่แบงค์ตายว่ะไอ้ตูน
เอาไอ้เหี้ยวิ่งกระตอบ
ผมก็หัวเหมือนกัน
ไอ้ตัว
ดูบนขวาไป
มึงอะดูบนขวา เดี๋ยวพี่ดูข้างล่างนี่ ตายตายตายเหลือบนขวา
เลนกลางไหมถึงเลนกลาง
อืม บนหัวเราเนี่ย
บอดเนี่ยเก่งหรอ
เออหรือว่าบอทวะ ไอตัวนั้นมันปืนสองบอกอ่ะพี่ไม่แน่ใจว่าตัวสไนหรือเปล่า
เช็คดูแล้วทางน่าจะปลอดโปร่งไม่มีใครฮะไปฮะทุกคนออกกันดีกว่า
เล่นใจโลไหมเล่นครับ เล่นครับ
ผมเงินกันเองเหรอพี่โอเคครับโทษที
<coughs> ล้านหก
รักพี่มอสนะครับรักนะจุ๊บมั่วมอสแซบ
อะไรอ่ะ บอท ของพี่สมยศเหรอ
รักนะรักนะจุ๊บมั่ว ต้องแข่งนะเยอะ จริงไปเล่นมาจะ มา บุกพักกูเลย
บอสข้างล่างนี่หว่า ผมยิงไม่โดนอีกแล้ว มันขึ้นข้างบนหรือไป
นะครับ
อยู่ข้างล่างวะ
วันที่เจ็ดเลยครับพี่ไปงาน โดนเปิดปิดครับ
เอส โฟ ใช่ป่าวะ อะไรอ่ะ ออกข้างบน เอ็ม พี เอ็กซ์ นี่หว่า
และคือข้างในตานี้เนี่ยบอกได้เลยครับว่าบอทเยอะมากฮะอยู่ไม่ได้ไปดีกว่าครับเปลืองกระสุนจัดๆ
ชั้นไหนวะเนี่ยไอ้เหี้ย กันดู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  <laughs>
ทำไมพี่ไม่เหนื่อยละพี่มีความหวัง พี่ออกร้านตอนเนี้ย ทิ้งหมดละทิ้งหมด ถึงยี่แปดคือหมดคน
อ๋อมันวางไอ้นี่ไว้นี่หว่า
สวัสดีครับพี่อ้น
อืมนี่อ่ะยิงกูกับแตก ดูอีกตัวกันดู ไอ้ย่า มา
ไม่หมด
แม่งเอ้ยกูรอดมาได้ไงวะป้ากูดีจัด
แม่ตานี้ถึงเราไม่ได้เก็บศพตรงกลางมาเนี่ยมาอิ่มท้ายเกมเฉยเลยฮะศพบึ้มเลย
บัตร
มันยังมีเด็กที่เนี่ยดัก
เกียร์ไปใช้ไม่ได้หรอก
ไม่เกินไป โหดจัง
เฮ้ย เอ ห้าเจ็ดใช่ปะ
ไม่ใช่ เอา โอ้โห
เอ้าโอ้
โอ้โห เฮ้ย
อะไรเสียงใครเอื้อวะ ใครเอื้อ อ้าวไม่ไหวกับกู
ไม่ธรรมดา
มึงตายปะ
แต่แบบนี้
ตายปะไอ้คุณข้างบนอะ
ไม่ตายเลยข้างบนตายสองอ่ะ
เอ้ย
หลับตายิงด้วย
แม่งเอ้ยสวยน้อง แม่งมันหมดมันหมดละมันหมดละทีนี้หมดละ
ใครอ่ะ
ดีพี่โคตรดี
โอ้เอ็ม เค สิบสี่
มันเล่นเฮดโฟอ่ะ
มันเห็น ไม่เห็นไม่เห็นกระเป๋าเนี่ย เห็นคืนแล้ว หนักแล้วพี่
โอ้โห
เออ
แม่งเอ้ยปืนแม่งสั้นขนาดนี้ยังยกอีก
เมื่อกี้แถวนี้เนี่ยมีเสียงสไนลั่นอยู่ครับผมหาไม่เจอ
เป็น ไหนวะ
เป็นไรคุณ
พี่โดนระเบิด
พี่บอสไปช่วยคุณดิ
มึงโดนอะไร
โดนโถมพี่
กูมากูมาแล้วกูมากูรันในตุ๊ดไอ้ขุน
ไอ้คุณตาย
มึงโดนอะไรอ่ะ
sniper พี่มันมาเป็นแก๊งเลยพี่
ซ้ายก็มีพี่มอส
ผมเห็นคลื่นสามนะ
เจ็บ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 เงี้ยโดนโดน
โดนเหมือนกันถ้าพี่โดนมันก็โดน อืมเจ็บเจ็บ
ตาย ไม่ตาย
คัน
ไม่ตายไม่ตายปัญญา
ปัญปัญญาพี่
สามหลายตัวนะเปิดไปนะ
กี่ตัววะ
ข้างหน้าข้างหน้าอะไรตัว
เอ้า แตก คุยเอ้ย
ไม่เท่าไหร่ฮะของพวกนี้นั่นแหละจะทำผมยอมแพ้กับเกมนี้ได้ไม่มีทางฮะ
มาอย่างพี่มอส
ไม่ไหว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วหลัง
เฮ้ย
หลังขึ้นหลัง
เฮ้ย โอ้ยเอามาดิพี่มอส ไอ้คุณ
ตาย
ผมมาช่วยแล้วพี่
ทุบแน่เลยทุบกับผมมองคุณ
โอ้ยกระตุกกระตุก
หน้ามือคุณดู
เอ้า โอ้น้องกูไอ้เหี้ย มึงมีหูปะเนี่ยน้องกูถามจริงเหรอวะมึงมีหูปะ
ผมโดดไปเก็บศพศพตูนไง
แล้ว ไม่มึงอยู่ข้างบนเมื่อกี้แล้วแล้วมึงก็เดินสวนกับมันอ่ะ
ใช่เหรอวะ
มึงมึงพกหูมาเล่นปะเนี่ย
ทางออกอีกร้อยเมตร
อะไรไอ้คุณ
แรกก็ดอกได้จริง
เหี้ยแม่งพากูหลอนไปด้วย
เห็นไหมพี่บอกแล้วเราปิดหูปิดตาเราเขียวแน่นอน
โอ้โดนโฮมาหมดเลย
หมื่น
วีวันเนี่ยนะ
ออกตั้งหมื่นเก้าค่าเข้าหมื่น
อ้าว ไอ้ตาเออ เอาไอ้กูได้เย็ดแม่ แม่งไม่ยิงมึงยิงกู
เออพี่โดนดักเหรอ
แล้วมันอยู่ตรงไอ้ขุนเลย อยู่ตรงไอ้ขุนเลย เนี่ยไอ้ขุน มึง
ผมไม่รู้
มึงทำบุญด้วยอะไรวะน้อง ไอ้เฮียนี่อยู่หน้ามึงเลยอะ แล้วกูฝึกระเบิดอยู่
ขอบคุณ